บริษัท แพนดอร่า โพรดักชั่น จำกัด วิเคราะห์ดัชนีการใช้พลังงาน จากความซับซ้อนของการผลิตชิ้นงาน ปลูกจิตสำนึก และติดตามผลมาตรการอนุรักษ์พลังงานอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากกระบวนการผลิตอัญมณีมีขั้นตอนที่ซับซ้อนทำให้มีการใช้พลังงานสูง ทีมงานด้านการจัดการพลังงาน บริษัท แพนดอร่า โพรดักชั่น จำกัด จึงนำค่าความซับซ้อนในการผลิตชิ้นงาน Complexity Ratio ซี อาร์ Ratio มาวิเคราะห์ค่าดัชนีการใช้พลังงาน เพื่อทำให้ค่าดัชนีการใช้พลังงานต่อหน่วยการผลิตลดลง ตามแนวคิดที่มุ่งมั่นจัดการพลังงานให้เกิดประสิทธิภาพ และเกิดความยั่งยืนมากที่สุด ซึ่งจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกฝ่าย ร่วมกับการสร้างองค์ความรู้ด้านพลังงาน ให้กับพนักงานทุกระดับ มีการจัดหลักสูตรอบรมที่เกี่ยวข้องกับการอนุรักษ์พลังงาน มากกว่า ยี่สิบ หลักสูตร ทั้งการอบรมภายในและภายนอกองค์กร เป็นการพัฒนาบุคลากรให้เกิดความรู้มากขึ้น และยังมีส่วนสร้างจิตสำนึกที่ดีในการอนุรักษ์พลังงานด้วย นอกจากนี้ยังจัดประชุมย่อยทุกสัปดาห์เพื่อติดตามผลการดำเนินมาตรการอนุรักษ์พลังงาน การฝึกอบรม และการจัดกิจกรรมด้วย โดยทีมงานมีการประชาสัมพันธ์ข่าวสารพลังงานในทุกช่องทาง เช่น ทาง Energy Radio Energy Board Energy Pop Up Energy Talk Energy News และทางโซเชียลมีเดีย เช่น Facebook และ ไลน์